งานเข้าใคร บอย หน่อง ภัทร แท็กทีมฟาดเดือด อ่านแล้วสะดุ้ง ทำเอาโลกโซเชียลร้อนระอุจนประหลอดแตก เมื่อสามหนุ่มพี่น้องบ้านฉัตรบริรักษ์นะคะ พร้อมใจกันออกมาเคลื่อนไหวฟาดเดือด ถึงบุคคลปริศนา โดยชนวนเหตุเริ่มจาก น้องเล็ก ภัทร ฉัตรบริรักษ์ ที่สุดทนจนต้องออกมาร่ายยาวระบายความในใจตอบกลับคนที่เข้ามาดูถูกเหยียดหยาม ยอมรับว่าส่วนหนึ่งที่มีทุกวันนี้ เพราะมีครอบครัวที่ดีที่คอย support แต่อีกส่วนหนึ่งใหญ่ๆ ที่คุณอาจจะไม่รู้คือผมทำงานอย่างหนัก เพียงแต่ว่าผมไม่จำเป็นต้องมาบอกใครว่าผมทำอะไรบ้าง ดังนั้นการที่จะมาบอกว่าผมมีชีวิตที่พร้อมและไม่เข้าใจความลำบากของคนอื่น อาจเป็นการดูถูกกันเกินไป ทุกคนต่างก็ลำบากในทางของตัวเอง อยากให้เคารพกันในจุดนี้ด้วย ด้านพี่คนรองอย่างหน่องธนานะคะ ก็ไม่รอช้าค่ะ โผล่คอมเมนต์ใต้โพสต์น้องชายด้วยประโยคสั้นๆ แต่ความหมายสุดแรงว่า ไม่เคยปากดีอย่าลำบาก ซึ่งแม้จะดูเหมือนเขียนผิดคำๆนะคะ เพราะจริงๆแล้วเนี่ยอาจจะต้องเขียนว่าไม่เคยลำบากอย่าปากดี แต่ชาวเน็ตนั้นนะคะ ต่างก็ตีความได้ทันทีค่ะว่าเป็นการสวนกลับที่เจ็บจี๊ดถึงทรวง ดราม่ายิ่งทวีเพิ่มความพีคเมื่อพี่ใหญ่บอยปกรณ์นะคะ ได้กระโดดร่วมวงฟาดซ้ำ โพสต์ข้อความลอยๆ แต่สะเทือนไปทั้งบางว่า ฝากไปได้อ่านก็ดี แล้วช่วยเข้าใจหัวอกคนอื่นด้วย ความผิดทีมงานตัวเองแท้ๆ แล้วมาโทษคนอื่น โทษทุกคนยกเว้นทีมตัวเอง อายุก็เยอะแล้วน่าจะคิดเองได้ ตลก งานนี้นะคะทำเอาขาเผือกเนี่ยต้องรีบทำการบ้านกันจ้าละหวั่นเลยล่ะค่ะ ว่าใครกันแน่ที่ไปกระตุกหนวดเสือบ้านฉัตรบริรักษ์จนหัวร้อนกันยกบ้านขนาดนี้